สบายดี
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพาไปหาลา ลาหยังก็บอกเดี๋ยวสิบอกนำหลังพี่น้อง
ลงทางเยอะค่ะ เจ้าค่ะ ลงทางบ่
แฟน พักโดดมานี่
อืม มะขามอยากเด้เฮ้ย ปลาเขา งามเนาะเขาแถวนี้
งามปฏิบัติ
อันนี้เขาตะกร้า
คุยมาลายสอน
ก็ฮอด กาเรือบ่นี่
พอเราก็หาย
อืม
ไปทางที่ค่ะ กินแป้งแล้วค่ะ
อืม
ถ้าเป็น หวานยังหน่อยเด้อ แป้งซุกบ่พอ
บ่นะ
แป้งหนาว
เหงา
บ่
มา
บ่แป้งหนาวนะ
<laughs> ของตัวมึงแหละ มักแตงมันสุกแล้วตัวกินผู้เดียว <laughs>
นี่ท่านก็บ่งามมันนะเฒ่า
นี่ถอกก็ได้นี่ นี่ข้าวถอกได้นี่
อืม สว่านมัน
อืม หวาน หญ้าลายเนาะ มันตกคันเลยลูก
พอดังๆแต่ว่า
เป็นเลือดเบียร์หวยมันนี่
เดี๋ยวก็หูขั้นบนบ่ตกมันก็เป็น
อย่า ตามล่าหาจิรอพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดนี่ได้หวยมัน
มื้อนี้
มันพูดบ่พูด
สิได้อยู่บ่
ใช้หูมันน่ะ
ใช่เห็นแล้วบ่ฮู้มันเมื่อกี้นี่
มันเด้
เห็นได้ไหม
กูจะเรากินพูนนี่จะบ่เห็นหู
เอามันจะขี่มัน
ฮะ
มันจะขี่
อ่า
ออกแล้วมั้ง
ออกอะไรคุยคุณพูนอยู่มัน น้ำบ่
ไม่ได้ขี่มัน
เสียงหู
เต่า
มาละ ซับข้อขาดก้นขาดว่ามีหันก้น
อ้าว นี่ ซับก้นขาพี่น้องก็คิดว่ามันบ่ทันเทิง
พูดลงไปค่ะบ่เห็น คุยคุณพูนอยู่
ยังแหวน
ใช่
ได้หูมัน
ใช่
เมื่อกี้นี่พอเห็นมาทางนี้
มาที่ไหนเคยกี่หรอ
พูดจนสุดก็บ่เห็น
ข้างล่างมือได้ฮัม
ใช่ไหม
นี่นี่
ใช่
นี่
พูดบ้าง ซับข้อขาสามเห็นควยหนึ่งก็ได้
ไม่ใช่บ่
เด้นะในเงาตัวนั้นนะ
มันจะเหงาหน้าเหงา
ก้นหายหัวได้แต่หัวพอมึงนะ
เบิ่งดูให้ทายเบิ่งในกระตาทงยางอยู่นี่ไง
โอ้
อันนี้ตัวของ Baolaos ขุด ได้แต่หัวก้นหาย นี่กิโล
คนขากินยังบ่ตาย ไม่ตู้แล้วตู้ขี่ออกกะเอ้า
ตามหลาฮาจิโปม
ฝนตก
ฝนตก
ได้ปะไง นี่
ได้วะ
แม่ยงโคบหาเขาตี
อืม
ได้บ่
ได้
เห็นบ่ เอาไหลลายโซ่นะคะ ให้พอนะฮะ
ได้แต่หัวพอมึงนะ
คุดได้ดิหัว กดบ่ได้ อีพอนะคิดว่ามันบ่ถึงหรอวะ
กาวห้องติ๊กแล้วบ่อนช่องบ่อนข้าม
ได้ปะ
ได้แหละ
บ่ช่องอ่ะ
แต่ช่อง
นี่พี่น้อง <laughs> ตัวนี้บ่มีการหัวหายด้วยตัวนี้พี่น้องเอ้ย
อีพอนะต้นใดนะคะไปใช้ห้องมีตู้ได้ซ้ำตัวเด้อเด้ ตะกี้ไปใช้ห้องมีตู้แล้วก็ไปใช้ห้องอีแม่ช่อง ไปถ่ายเอาอีแม่จะมีพอแหละ คงไม่คิดอะไรกี่หรอ ไหนไหนกี่หรอ
เออจะหมุนอุ่นปุ๋ยน่ะ
ไม่ใช่
นี่
เบิ้ง
นี่
ดีนะมันตุ๋ย
หมุนอุ่นปุ๋ยเสียงกบดี
เพาะเห็นบ่เพาะ
มาพี่มาพี่
ก็จะกล้วยมันลูกคงนะทางพวกที่เรา
ไม่หน่อยดิค่ะ
โอเคพี่น้อง โอ้แม่ตู้ได้ไล่เตอไปได้พี่น้อง นี่ มาลุ้นนำกันหูนี้ว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ได้ไปแล้วตัวหนึ่งเพิ่นว่าเพชรอีกคู่หนึ่งเพิ่นว่า
สามผู้ แม่นบ่แม่ถู
นะได้อีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้พี่น้องมาน เห็นอีกเลย
หลายหูเลย เพาะมาคุดตู้หูตัวนี้นะ ให้เสียมแต่นะเพาะ
นี่ทางหลัง ระวังเงินขี้เข็บได้เลย
หาจุกเด้อ
นี่ของเจ้า
เห็นตัวที่เราผู้จังนะ
ตามล่าหาจิรอพี่น้องเอ้ย
พอดีเขาซับหัวแตกเลย
เห็นบ่แม่
ยังบ่เห็น โถ่ มันเป็นหูกลมๆก็
เห็นเลย โอ้พอดีสามโตพี่น้องพูด บ่งมองเดียว
พอดีสี่โตเลย
เห็นอีกแล้วบ่
จักกับมาแม่นหูนะ เห็นควายน่ะสิคุด
แม่นแล้วบ่เห็นควายกับมันอยู่มันขี่อันนั้นปก เฮาสิจับออกมาเด้อ ป้าไว้หันแล้วเฮาสิจับออกมาคันเห็นโตมัน
บ่ค่อยอาบน้ำ
เห็นแล้ว
นะ มันบ่สุด
บ่แม่นติคือเลือกแท้
เกี่ยวมันก็หูมันก็ ต่าง เออฮะนี่
น่า
จับ
เบิ่งโอ้ชับแล้วบ่
จับเลย
นี่พี่น้อง โอ้ยนี่ โอ้ กว่าสิได้กิน
เข้าไปหา
แมงยังพี่น้อง
น่าแม่ดู
แมงมุมพี่น้อง
แมงก็แมงมุม
แม่น นี่
อะไร มุม
มุม เห็นบ่พี่น้อง
ถ่ายเอาหดแมงมุม
คลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
แม่ทำแดง
หาหลายจีรอนี่ได้ใช่ไหม
จิหล่อจิโป่ม
จิโป่ม บ่แม่น Baolaos ขุดดอกแม่ตู้ขุด <laughs> แม่ตู้ขุด ขุดได้บ่หาหกโตนี่แหละพี่น้องเอ้ยขุดบ่เป็น ขุดมันบ่คืออันยามทงยามมันออกเนาะยามมันออกมันสิขุดง่ายอันนี้มันแบบ
ฝนตกบ่เห็นขวยมัน
ขุดน้ำเงาใหม่เงาตอกยากอีกอย่างกับฝนตกแน่พี่น้องเอ้ย ขุดยาก โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด้อพี่น้อง สำบายดี
น้องเปียสำบายดีลูก
สบายดี